วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระผมอาตมาภาพเดินทางฝ่าฝน ไปยังมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ถนนพหลโยธิน ตำบลลำไส้ อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อลงทะเบียนเข้ารับประกาศเกียรติคุณ ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อหลักสูตรประกาศนียบัตรบริหารกิจการคณะสงฆ์ ของคณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยตั้งแต่เช้า เมื่อไปถึง ได้ทำการลงทะเบียนรับบัตรเรียบร้อยแล้ว ก็มาทักทายบรรดาพระนิสิตประกาศนียบัตรบริหารกิจการคณะสงฆ์ ซึ่งได้เดินทางไปเพื่อรอรับประกาศนียบัตร ด้วยเหตุที่ว่าประกาศนียบัตรบริหารกิจการคณะสงฆ์นั้น ไม่ได้เรียนกันเป็นจำนวนมาก จึงต้องรอรวมกันหลายรุ่น กว่าที่จะได้รับกันเสียทีหนึ่ง เมื่อบรรดาครูบาอาจารย์จากสาขาวิชาต่างๆ ตลอดจนกระทั่งผู้บริหารมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เห็นกระผมอาตมาภาพเข้า ก็มากราบทักทายบ้าง มาขอถ่ายรูปบ้าง ด้วยความที่ไม่ได้พบกันนาน หรือว่าบางท่านแม้ว่าเพิ่งจะพบกันไม่นาน แต่ก็ยังรู้สึกว่าควรที่จะแสดงความกระตือรือร้นออกมาสักหน่อย เพราะว่ากระผมอาตมาภาพนั้น ให้การสนับสนุนทางมหาวิทยาลัยทุกคณะ ทุกสถาบัน ทุกหลักสูตร ตามแต่ว่าจะขอความอนุเคราะห์มา มากน้อยตามแต่ความสัมพันธ์ที่มีอยู่ จากนั้นกระผมอาตมาภาพก็ได้ไปถวายมุทิตาสักการะ ท่านเจ้าคุณพระสิทธิวัชระบัณฑิตผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยฝ่ายต่างประเทศ และพระศรีวัชระสารบัณฑิต ด็อกเตอร์พระคณบดีคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ซึ่งทั้งสองท่าน ได้รับพระราชทานตั้งเป็นพระราชาคณะ หรือที่เรียกกันว่าเจ้าคุณ ในวันที่ท่านรับสัญญาบัตรพัดยศ กระผมอาตมาภาพเองติดภารกิจสำคัญ ไม่ได้ไปร่วมแสดงมุทิตาด้วย จึงมาร่วมมุทิตากันในวันนี้ จนกระทั่งท่านเจ้าคุณอาจารย์พระพรหมวัชระธีราจารย์ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ องค์อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมาถึง ท่านก็ได้นำไหว้พระ แล้วก็บรรยายในเรื่องการบริหารกิจการคณะสงฆ์ยุค เอ ไอ โดยที่กล่าวทักทายผู้บริหารชั้นสูงของทางมหาวิทยาลัยตามลำดับ เมื่อมาถึงกับผมอาตมาภาพท่านก็เรียกว่าหลวงพ่อพระครูวิโรจน์กาญจนธรรม เล่นเอาท่านที่รู้กันนั่งอมยิ้มไปตามๆกัน ว่าท่านเจ้าคุณอาจารย์อธิการบดีรวบเอาสองสมณศักดิ์เข้ามาเป็นพระรูปเดียวกัน เมื่อท่านเจ้าคุณอาจารย์ได้บรรยายจบแล้วทางมหาวิทยาลัยก็ซักซ้อมการเข้ารับประกาศนียบัตรซึ่งกว่าจะเสร็จสิ้นลงก็ใช้เวลาเกือบชั่วโมงเพราะว่านิสิตที่เข้ารับนั้นมีถึงห้าร้อยกว่าเกือบหกร้อยรูป แล้วก็ไปฉันเพลร่วมกัน กับผมอาตมาภาพที่เป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารพระมาหนึ่งแสนบาท ก็ไปคว้าข้าวกล่องมาสองกล่อง ทำเอาเจ้าหน้าที่เห็นแล้วตาโต ว่าเจ้าภาพใหญ่แทนที่จะไปนั่งโต๊ะจีน กลับมาคว้าข้าวกล่องไปฉัน กระผมอาตมาภาพบอกว่า ไม่อยากที่จะไปนั่งแย่งโต๊ะจีนกับใคร และโดยเฉพาะ อยากพิสูจน์ว่า ข้าวกล่องเจ้านี้นั้นดีจริงอย่างที่ท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์สุรพลสุยพรหม รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยฝ่ายกิจการทั่วไป ได้ให้คำแนะนำไว้หรือเปล่า เมื่อฉันไปแล้วก็รู้สึกว่าจะดีจริงอย่างที่ท่านอาจารย์ได้แนะนำมา เพราะว่านอกจากรสชาติอาหารยังจะใช้ได้แล้ว หีบห่อตลอดจนกระทั่งกับข้าวต่างๆรสชาติก็อยู่ในระดับออกงานได้ไม่อายใคร หลังจากนั้นก็ได้ฉันยาแล้วก็เข้ามาร่วมในพิธีการตอนบ่าย ซึ่งพระเดชพระคุณท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลาง กรรมการมหาเถรสมาคม เดินทางมาเป็นประธานในการมอบประกาศนียบัตรครั้งนี้ บรรดาผู้บริหารก็นิมนต์กับผมอาตมภาพ ไปรอรับหลวงพ่อสมเด็จด้วยกัน แต่กับผมอาตมภาพปฏิเสธไป เพราะไม่อยากจะเอาไข้หวัดไปแพร่ให้กับหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จท่าน เมื่อท่านเข้ามาถึงการดำเนินการตามตารางที่กำหนดไว้ก็เริ่มขึ้น กระผมอาตมภาพนั้นขึ้นไปรับประกาศเกียรติคุณ ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อหลักสูตรประกาศนียบัตรบริหารกิจการคณะสงฆ์ เป็นเรื่องเหลือเชื่อว่ากระผมอาตมภาพเรียนหลักสูตรนี้มาเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว ทั้งๆที่รู้สึกว่าตนเองเพิ่งจะจบมาไม่นาน หรืออาจจะเป็นเพราะว่าจบมาแล้ว ก็ยังต้องมาสอนรุ่นน้องๆอยู่ จนกระทั่งมาเป็นผู้บริหาร แล้วลาออกมาเป็นที่ปรึกษา ก็ยังถือว่ามีความเกี่ยวเนื่องกันตามปกติ จึงทำให้ไม่รู้สึกว่าระยะเวลาผ่านไปเนิ่นนานขนาดนั้น เมื่อรับมาแล้วกระผมอาตมภาพก็ขอตัวเดินทางออกมายังอาคารมหาจุฬาบรรณาคารชั้นสี่ เพื่อไปยังส่วนวางแผนและพัฒนาสถาบันวิปัสสนาธุระ ซึ่งกระผมอาตมภาพเป็นทั้งที่ปรึกษาและคณะกรรมการบริหารสถาบัน เพื่อไปรับโมทนาบัตรที่ท่านพระครูภาวนาวรบัณฑิตด็อกเตอร์ ผู้อำนวยการส่วนวางแผนและพัฒนาสถาบันวิปัสสนาธุระ ท่านได้เตรียมเอาไว้ให้ เนื่องจากว่ากระผมอาตมภาพนั้น ได้สนับสนุนงานของทางสถาบัน เป็นจำนวน สองหมื่น บาทมาทุกเดือน จนกระทั่งไม่ได้มารับอนุโมทนาบัตรเนื่องเพราะว่าไม่ได้มีกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับทางด้านนี้ จนกระทั่งห่างหายกันไปยี่สิบเดือน จึงขอให้ท่านอาจารย์พระครูภาวนาวรบัณฑิตด็อกเตอร์ ท่านทำอนุโมทนาบัตรรวบยอดเป็นใบเดียว จำนวนสี่แสนบาทเลย เมื่อรับมาแล้วท่านก็ยังปรึกษาหารือ เรื่องของการที่จะอบรมพัฒนาพระวิปัสสนาจารย์ประจำสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดในเขตปกครองคณะสงฆ์หนกลาง โดยขอให้กระผมอาตมภาพ เป็นเจ้าภาพในช่วงปลายปีนี้ ซึ่งกระผมอาตมภาพก็รับไว้ด้วยความยินดี เมื่อสนทนากันถึงงานพัฒนาสถาบันวิปัสสนาธุระ พอสมควรแก่เวลาแล้ว กระผมอาตมภาพก็ขอตัวเดินทาง ฝ่ารถติดและฝนที่ตกเป็นระยะ เพื่อเดินทางกลับไปยังวัดท่าขนุน ในระหว่างทางก็ได้ทำการบันทึกเสียงธรรมจากวัดท่าขนุน เพื่อให้ท่านทั้งหลายจะได้ไม่ขาดช่วงในการรับฟังลง สำหรับวันนี้ก็ขอเรียนถวายพระภิกษุสามเณรของเรา และบอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้